แซ่บนำกัน ขออนุญาตใส่มือเนาะพี่น้องเนาะ เอามือทั้งมือทั้งช้อนทั้งอันพั่วตัก <laughs> กินนำหิวเลยอะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ พบพ้อกับยายแว้พาแซ่บพานัวคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งกุ้งลวกเนาะพี่น้องเนาะ กุ้งมันจะตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ขนมจีนนำพี่น้อง ใส่ข้าวปุ้นบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ผักแกล้มก็มีหน่อไม้เด้อค่ะเนาะ หน่อไม้ไล่พี่น้อง แล้วก็ผักสลัดนะคะเนาะ มากินนำกันพี่น้อง แซ่บๆนัวๆ เผ็ดจี๊ดจ๊าดขนาดเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง พุ้นน่ะ เต็มผ้าถาดอยู่พี่น้องจ๋า เบิ่งพุ้นน่ะ ตาแซ่บ เส้นงามๆมื้อนี้ มาพี่น้องมา มันสิอืดก่อนเนาะ มันสิบ่แซ่บเนาะ คำแรกแหกหมานของยายแว้ก็คือเก่าพี่น้อง แง่ตาสวดๆคือเก่าพี่น้อง <laughs> มาจ้า แซ่บๆนำกัน ขออนุญาตใส่มือเนาะพี่น้องเนาะ เอามือทั้งมือทั้งช้อนทั้งอันพั่วตัก <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บ กินนำหิวเลยอะ เตรียมอาวุธมาไว้พร้อม ใส่ปูดองนำพี่น้อง หน่อไม้ไล่พี่น้อง ต้มหน่อไม้ไล่ ใส่กุ้งลวกพี่น้อง มันกุ้งสะดุ้งลวก ใส่บักกอกนำ สวดผ้าถาด หมู่ลู่อยู่ ให้มันไปอืดคาท้องเนาะพี่น้องเนาะ ดีดตับใส่กกตา แซ่บหลายพี่น้อง บ่มีข้าวแล้วมื้อนี้ พากินแต่ขนมจีน ใส่กุ้ง เส้นมันอาจสิขาวแน่พี่น้อง ตุ้ยน้ำนวลเลย ครับ กินคำใหญ่ๆ พี่น้อง เอาล่ะ บ่มีหยังดอก คิดหาแต่แนวกินมาอ้างหมู่พี่น้อง <laughs> จักสิเอาหยังมาอ้าง <laughs> กุ้งลวก กุ้งลวก ซื้อกุ้งมาวานนี่ แซ่บ ต้องหลงจอมต้อน ผสมผสานกันพี่น้อง ขนมจีนอาจจะขาวแน่พี่น้อง สีสันอาจจะบ่มีปานใด เอาอีปูออกกัน ใส่บักกอก มันเลยสีแหล่ๆ เสียงอัน <coughs> รถกับเป็ดๆ ปาดๆ อยู่แล้วพี่น้อง <coughs> โอ้ย เผ็ดหลาย รสชาติถูกใจยายแว้ครับ พักหนึ่งกินแต่ของหมักของดองพี่น้อง แกะเปลือกมันก่อน เครื่องหลายๆ พี่น้อง ยายแว้ใส่เครื่องหลาย ขมอำลำจักหน่อย กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ลูกสาวบ่กินนำ ลูกสาวไปกินข้าวผัด เผ็ด <laughs> เผ็ดคักเผ็ดแน่ ปากเปื่อยแล้ว ยังเปื่อยกว่าเก่าอยู่บัดนี้ โดดจังนะ <laughs> โอ้ย เผ็ด อ่ะ โอ้ย สบอย มันไม่แบบสิสบอยแล้ว มีแกงหน่อไม้อยู่เด้อพี่น้อง แต่บ่เอาออกมาโชว์ซื่อ ย้านพี่น้องอยากนำจนหรอกว่า <laughs> <coughs> มื้อเช้านี่กินแกงหน่อไม้พี่น้อง มื้อเที่ยงกินตำบักหุ่ง มีร้านขายของอยู่ข้างๆ ใส่น้ำนำกันพี่น้อง มื้อนี้ทรงเงียบพี่น้อง อย่ามาเกิดมาฮะ เน้นกุ้ง โอ้ย ต้องกินต้องไห้พี่น้องเอ้ย เผ็ดหลาย ต้องเผ็ดต้องแซ่บ ตอนนี้แซ่บๆ แซ่บหลาย เขียงใหญ่เนาะแม่นะพี่น้องเอ้ย กะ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  ปลาลงอีแตกมา ใหญ่เนาะแม่ เกลี้ยงแล้วพี่น้อง เกลี้ยงแล้ว เหลือแต่ข้างในมัน กินบ่เสียของมื้อนี้ หน่อไม้แก่ อันใดแก่เฮาก็บ่ต้องกินพี่น้อง เลือกกินอ่อนๆ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย หน่อไม้กินกับป่น ที่มันเหลือ พักเอาไว้กินมื้อหน้าเนาะพี่น้องนะ อิ่มก็ออก ก็สิไปฝืนเพิ่นว่า
อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งนัวเนาะพี่น้องเนาะ นัวหยังแม่นนัว นัวผงนัวเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บหลาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ